<coughs> มันก็มีแต่โจรนะที่รักจริงครับเนาะ อ่า สวัสดีตอนแลงครับ น่าจะช่วงสองทุ่มโดยประมาณ โอ้ อ้ายก็ร้อน <chuckles> อ่านะครับเนาะ วันนี้ก็สโลแกนไม่มีครับเนาะ ไม่มีสโรงสโลแกนอะไรทั้งสิ้นครับเนาะ ไม่มีคอนทงคอนเทนต์อะไรครับเนาะ นี่แหละครับ ไหลครับ ถ้ารู้นี่รับผิดชอบร่วมกันเด้อสาวสน้อย โอ้ อ่ะ ปานาเขาบอกห้ามฆ่าสัตว์ครับเนาะ แต่ถ้าฆ่าอยู่วัด ไม่ใช่ดิ โอ้ยเนาะ ขอโทษขออภัยนะครับเนาะ ตลกครับเนาะ อืม รูปหล่อครับ จริงใจ จังไรทุกเวลาก็คือผมนะครับ อ่ะ โอเคครับ ลุยครับ จะได้จะโดนไหม มาร่วมมาเชียร์มาชมด้วยกันครับเนาะ โอ้ยนะ <chuckles> รักใส่เบ็ดครับเนาะ ถ้าดูแล้วรับผิดชอบร่วมกันนะ ติดใจตลอด ไม่ใช่ติดคุกตลอดชีวิตนะครับ ไม่ใช่ติดใจ โอ้ย อ่ะ โอเค โอ้ เป็นสาวน้อย นี่ครับ โอ้ นี่จะเป็นปลาหนองนะครับ โอ้ยเนาะ หมานเด้ออย่ามาปูครับเนาะ อ่ะ มาดูครับ โอ้ หลังแรกก็ โอ้ คือเสียใจเถอะวะ จะได้จะโดนไหมครับ โอ้ยเนาะ ช่วงนี้มันแย่ครับ โอ้ย แนวแก้ก็หมด โอ้ย มาดูครับผมจะได้จะโดนไหมหลังแรกแค่ โอ้ยเนาะ คือเสียใจเถอะวะ ว้ายนะครับ <chuckles> ปลาช่อนครับ ถ้าช่องปลาช่อนนามีเกล็ดหมดตรงนี้ครับ แต่ช่องปลาช่อนนาไม่มีเกล็ดตัวใหญ่มีไข่สองไดเบรดด้วย เหมาะกับหนูครับเนี่ย โอ้ย โอเคนะครับ มันเป็นความลับของทางราชการ ห้ามบอกใครนะ เขารู้รับผิดชอบร่วมกันด้วยบริษัทสำนัก ขออนุญาตครับเนาะ โอ้ จะปากด้วยครับ นี่ครับ มาคนเดียวก็เสียวซีดซาดครับ โอ้ย น้ำตาจะไหลหลั่งครับ มันทุกข์ยากให้ครับเนาะ อ้ายก็เลยมาใส่เบ็ดครับ โอ้ <coughs> I love you ครับ <chuckles> โอเคนะครับ เจ้าบอกแห้งครับ ประสิทธิยิ่งครับ ก็มีโจรที่บอกที่รักจริงครับเนาะ ฝากด้วยครับ ติดตามกลุ่มชนจังไรสิบแปดบวกด้วยนะครับเนาะ รูปหล่อครับจริงใจจังไรแม่งทุกเวลาคือนั่นล่ะ อ้ายก็รอนะสโลแกนของกลุ่มคนจังไรสิบแปดบวก ติดตามและติดใจเขาด้วยเขาตั้งใจจริงจังครับเนาะ ไม่เน้นคลิปโป๊ไม่เน้นภาพอนาจารเน้นแค่คำพูดเฉยๆอาทิเช่น สีแซ่บๆครับไม่ผิดกฎกติกาแต่อย่างใดบางอย่างเนาะ นี่ครับอ่ะหลังแรกก็ได้ก็โดนหนึ่งปลาช่อนนาครับตัวเล็กๆปลาใหม่ข้าวใหม่ปลามันเขาบอกมาครับเนาะ แต่ผมมันกว่าข้าวใหม่ครับเนาะ ย่างครับผม โอ้เสียใจเถอะวะ นี่ครับมาทุ่งมาทาย้ำนักย้ำหนาครับเรโทสไปโรซิสหรือโรคฉี่หนูต้องใส่รองเท้าบูทต้องมีต้องมาครับนั่นแหละมันฆ่าชีวิตคนไทยต่อหลายล้านคนนะครับเนาะอย่าครับ โอ้หนาปัญญาเขา นี่ครับโอ้พิกัดบ้านพี่น้องสุขสวัสดิ์ครับเนี่ยนี่ครับโอ้โหยังขาดก็ประมาณเยอะแยะเลยครับเนาะเพราะบูสดไม่ใช่เรียกว่าอิหยังวะ นั่นละนั่นละครับเนาะ โอ้เนาะ โอ้ ไปโอ้ เอา ไอ้ก็รอเนาะ โอ้นี่ครับเห็นไหมครับปลาซิวอ้าวครับนะโอ้มีอย่างเดียวคือปลาคาบของครับโอ้ยละ <laughs> มันเป็นที่ไหนไม่รู้ นี่จะเป็นเหยื่อไส้เดือนดินครับนะโอ้นี่ครับนะศาลากลางน้ำนี่ขาดงบประมาณนี่เยอะแยะเลยทีเดียวเชียวบางเลยครับเนี่ยเห็นแต่เสาครับโอ้ยรบกวนหน่อยครับเนาะ ผู้ใจบุญมีใจศรัทธาบริจาคหน่อยครับนะสมทบทุนสร้างศาลากลางน้ำมันเป็นน้อยสุขสวัสดิ์เน้อได้บุญเลยครับเนาะ โอ้ก็ว่าจะไม่เอาแล้วนะ ขออนุญาตครับมาคนเดียวก็เสียซีซาดครับนะขออนุญาตจกครับเนาะน่าจะเป็นปลาดุกนะครับเนาะโอ้มันสาวน้อย โอ้ไอ้กันรอดเนาะโอ้ โอ้เป็นความลับของทางราชการนะครับเนาะ ถ้ารู้นี่ก็รับผิดชอบร่วมกันและติดใจตลอดชีวิตครับเนาะโอ้ โอ้นั่นเลยว้ายว้ายเป็นไงครับเขาไม่เจอไม่เอาแล้วนะ อะไรเอ่ยปลาอะไรเกิดมาแล้วแก่แล้วเฉลยแล้วก็ขี้เกียจรอปลาช่อนครับเออปลาดุกครับทำไมเดี๋ยวมันมีหนวดเปา นั่นแหละครับหนึ่งตัวเย็นๆครับโอ้ไง รูปกันเราหากินกับหมากับบ้านกับมันผมนี่ละโอ้ยน้ำตาจะไหลขออนุญาตวางกล้องครับ เป็นไงครับไอ้กันรอดนะ นี่ครับโอ้นี่ครับย้ำนักย้ำหนาโอ้น่ะ จะเป็นเหยื่อไส้เดือนดินครับนะปกติจะใช้เหยื่ออะไรไม่รู้แหละไส้อะไรก็ถือเบ็ดเลยครับเพราะผมรอ อ่านี่ครับเนาะหนึ่งตัวเห็นเห็นครับปลาดุกนาโอ้เป็นไงครับเลี้ยงอีหุยครับเป็นแต่แซ่บขนาดนักครับเนาะ หนึ่งเมล็ดครับโอ้ เหนื่อยจากงานตรากตรำที่เมียหำยาโอ้ขออนุญาตหยาบโรนครับอ่ะ หนึ่งตัวครับ ฤดูนี้นี่ครับต้องเหยื่อไส้เดือนดินครับเหยื่อเขียดเหยื่อปลากัดเพราะว่าเจ๋งครับแต่ต้องเป็นไส้เดือนที่แจ๋วที่สุดครับเนาะไส้เดือนตัวนี้ผ่านการไดเอทไปที่เรียบร้อยครับนะช่องที่วิธีดูพินดินน่าจะสามสิบสามปอนด์โดยประมาณการเบ้ยอายกันรอดเนาะ นี่ครับวันหยุดชดเชยวันพักนะครับอู้แม่สาวเนาะ โอ้ที่ห้องที่ห้องก็คิดถึงพวกนอนร้อนอยู่ฝั่งข้างวัดนะ ไปยังเฮา สองตัวเห็นๆครับ ก็ว่าจะไม่เอาแล้วนะ ยังครับผม นี่ครับอย่าลืมครับศาลากลางน้ำมันขาดทุนเยอะแยะครับน้องว่ามัน ไม่ต้องพูดถึง โอ้ยเนาะ จะปากครับเป็นความลับของข้าราชการผู้สาวสาวน้อย โอ้เนาะไอ้กันรอดเนาะ อันนี้จะเป็นเหยื่อไส้เดือนดินนะครับผ่านการไดเอทอย่างที่เรียบร้อยครับเนาะไม่ใช่ บี ที พี พี ก็ที่ผมบอกครับเนาะ อ้าว โอ้สาวน้อย นี่ครับจะเป็นเหยื่อไส้เดือนดินครับเมื่อวานวันพระครับวันนี้วันหยุดชดเชยวันพระนะผู้สะสมน้อย <laughs> ไอ้กันรอดเนาะ นะครับเกี่ยวตามขอขอไปไปเลยเด้อ นี่ครับหน้าไหนก็ไปหมดครับนะแต่ที่พิเศษที่สุดคือน่ารักไปทุกย่ามครับผม ไม่เว้นวันหยุดราชการผมไปอย่างเดียวคันน่ารัก อย่างครับผม โอ้เป็นสาวน้อย โอ้เสียใจแต่ว่า โอ้ โอ้โอ้เนาะ นี่ครับจะเป็นปลาซิวอ้าวหรือปลาคาบของครับโอ้มันเนี่ย คาบยังก็คาบคาบของมานะ โอ้นี่ครับนะเขาบอกกินหอยแรงดีครับกินหืมแรงถอยครับแต่คือกินตั้งหอยกินตั้งหืมผมแรงดีไม่มีถอยปะไอ้กันร้อนเนาะ โอ้ครับ นี่ครับอย่าลืมครับนี่นะโอ้ฝากด้วยครับติดตามแล้วติดใจหน่อยนะครับเนาะโอ้ยังขาดงบประมาณอีกเยอะแยะนะครับเนาะ โอ้น้ำตาจะไหลพูดมาแล้วเรื่องมันเศร้าครับเนาะ โอ้สาวน้อย โอ้โอ้ร้อนครับ อ่ะโอเคขออนุญาตตั้งเลยครับมาคนเดียวก็เสียวศีรษะตากล้องไม่มีครับเนาะโอ้ก็ทุนมันน้อยก็ค่อยเป็นค่อยไปเนอะ อ่านี่ครับนะ จะเป็นเหยื่อไส้เดือนดินครับที่ผมบอกครับผ่านการไดเอทเป็นที่เรียบร้อยช่างเทปที่ที่เวทีราชดำเนินนอก น่าจะสามสิบสามปอนด์โดยประมาณการเบย <laughs> เป็นไงครับขำไหม โอ้ผมว่าจะไม่เป็นไม่จะเป็นยูทูบเบอร์นะครับผมจะไปเป็นอย่างอื่นเป็นตลกดีกว่าครับพูดทีไรขำทุกทีโอ้เนาะรูปหล่อครับจริงใจจังไรแม่งทุกเวลาสโลแกนของกลุ่มคนจังไรสิบแปดบวกฝากติดตามแล้วก็ติดใจเขาด้วยเขาก็ตั้งใจจริงจังครับเนาะ รอปภแขนสี่บางอย่างโอ้เนาะ อันนี้ก็ไม่ได้ไม่โดนครับโอ้ นี่แหละครับหาอยู่หากินตามสไตล์ผมคือเก่าครับมาต้องได้กินครับถ้ามาก้าวขาจากบ้านมันต้องได้ตังค์เข้าไปบ้านครับเนาะนี่แหละคือสโลแกนคติประจำใจของผมก็ว่าได้ ลองไปใช้ได้นะครับเนาะ โอ้ขี้หมูขี้หมานั่นนั่น โอ้โอ้โอ้ก็ว่าจะไม่เอาแล้วนะ ไปไหนครับไอ้กันรอดเนาะ อ๋อไม่สาวเนาะโอ้ อ้ายไปแล้ว ก็มีแต่จนแหละที่รักจริงครับแล้วโอ้ยนะ เพื่อจะปล่อยดีนะ อ่าขออนุญาตนะครับเนาะ ครับปลาที่สองตัวครับโอ้ย หาอยู่หากินตามสไตล์ผมคือเก่าครับเนาะโอ้ยบ่ได้ไปเหตุการณ์เหตุงานครับอยู่บ้านนอกบ้านนาก็อย่างนี้แหละครับ อ่า โอเคครับเนาะ นี่แหละครับวิธีชาวเขาเรียกว่าชาวบ้านชาวนาเราก็อย่างนี้ครับเนาะถ้าออกจากบ้านมาต้องคิดว่าคุณต้องได้ตังค์ครับอย่างที่ผมทำนี่แหละก้าวขาออกมาต้องได้เงินเข้าบ้านครับ แล้วคุณจะรุ่งครับเชื่อผมผมเรียนมา เออเข้าตาข่อยโอ้น้ำแตกหรือเปล่า ไปเฮ้ยผม แนวแค่มันทำร้ายปอดครับนะโอ้ แต่คิดถึงเธอตลอดนี่สิมันทำร้ายใจโอ้ยน้ำตาจะไหลหลั่ง อันนี้ก็อ้อผ่านแล้วครับเนาะ ไม่โดนครับเป็นเหยื่อไส้เดือนดินครับเนาะอย่างที่ผมบอกไม่ใช่โจรนั่นแหละที่รักจริงครับ มาอย่างเอา นี่ครับโอ้ยนะครับนะโอ้ยนะ โอ้ยสาวน้อย ถ้าเขารู้รับผิดชอบร่วมกันได้ผู้สัตว์ซ้ำหน่อย โอ้ นี่ครับเนาะอืม ไม่โลกสวยนะครับเนาะติดคนสวยอย่างเดียวครับ นี่ครับโอ้ยนะ นี่ครับไม่โลกสวยนะครับท่านผู้ชมที่รักครับเนาะติดคนสวยอย่างเดียวอย่างที่ผมบอกวางครับ ฝากติดตามและติดใจเขาด้วยนะครับกลุ่มคนจังไรสิบแปดบวกฝากหน่อยนะครับแล้วเขาตั้งใจจริงจังครับเนาะโอ้ยไม่ใช่ทำกันง่ายๆนะครับผมเป็นคนดูแลกลุ่มผลิตภัณฑ์จากผมครับเนาะแกะกล่องเลยครับเนาะ ขนาดมีผู้ติดตามยังน้อยครับมีเจ็ดแปดคนนะครับแต่ผมไม่เสียใจนะครับขนาดอืม ไอ้ ไอ้อะไรล่ะฮักสุวรรณอย่างเงี้ยเขาเปิดมาตั้งนานเขามีผู้ติดตามไม่เท่าไหร่เองผมเปิดแค่ไม่กี่เดือนมีผู้ติดตามโอ้ก็ดีใจแล้วโอ้ยเนาะ แค่คุณเดินผ่านชำเลืองหางตามมายางกายผมก็ดีใจแล้วครับเนาะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนใจกันดูแลสุขภาพดีสุขภาพใจเป็นห่วงเป็นใยที่เก่าครับเนาะ พลาทิพย์ไม่ใช่ดิเอาความเป็นห่วงเป็นใยผมไปแทนแล้วกันโอ้ยเนาะ ตาสีไหลเลยค่ะพี่น้อง เมื่อคืน ก็ดีครับ <laughs> ตกใจตื่นมาปวดฉี่โอ้ <laughs> เสียดายจังอ่ะนะครับผม น่าจะได้ครับ นะครับโอ้โอ้ครับนี่จะเป็นหอยเชอรี่ครับเนาะ ไม่ใช่เชอรี่สีทองนะโอ้นี่ครับเดี๋ยวผมจะเก็บไปนั่นดีกว่าเนาะนี่แหละครับบ้านนอกบ้านนาเราก็อย่างนี้ครับเก็บหอยไปกินครับนี่แหละนี่แหละไม่ได้ปลาก็ได้หอยก็ยังดีครับกินหอยแรงดีกินหีแรงใส่ผมเลยทั้งหอยเลยทั้งหีผมเลยแรงดีไม่มีไทยโอ้อายกันรอดเนาะขออนุญาตหยาบโรนครับเนาะ ว่าถ้าอะไรไม่สุภาพหรืออะไรไม่สุภาพก็ขออภัยมาณที่นี้ครับเนาะโอ้ไม่ได้ตั้งใจจริงจังครับเนาะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้คือเก่าครับเนาะ อยากให้ผลงานมันออกมาดีครับเนาะ <laughs> นี่ครับอย่างที่ผมบอกรูปหล่อครับจริงใจจังไรแม่งทุกเวลาสโลแกนของผมผมจะจังไรสิบแปดบวกครับอย่าง มื่อนี้ครับโอ้สาวน้อย มื่อนี้ครับโอ้นี่จะเป็นหอยเชอรี่ครับไม่ใช่ซีรีส์สีทองนะครับถ้าเป็นซีรีส์สีทองนู่นครับ คุณแปลวครับ <laughs> อ่านี่ครับเก็บเลยครับ กินได้หมดนะครับนี่แหละโอ้นี่ นี่ครับ นี่แหละครับอ่านี่ครับพอได้อยากได้กินครับนะโอ้มันไง เชอรี่ครับหอยเชอรี่ น้องกิฟเชอรี่น้องวายอย่างที่เขาบอกมาครับ นะครับผมอย่างนี้นะผมก็ได้หอยแล้วแหละ อ่านี่ครับนี่ครับหอยจะเยอะนะครับนี่แหละ ปกติเขาจะไปเก็บที่ห้วยผมเก็บที่หนองครับโอ้ยเนาะไอ้กันรอดเนาะ นี่ครับ นี่แหละอ่ะ ใครไม่กินผมกินครับหอยนี่ผมชอบหอยครับเนาะ <laughs> ไม่ชอบชอบหำนะครับ ถ้าชอบหำน่าจะเป็นเจ๊เพียนครับเนาะโอ้ยไอ้กันรอดเนาะ บางครับ โอ้ไม่ครับ นี่ครับโอ้หอยหอยแรงดีครับ ผมเลียทั้งหอยเลียทั้งหีโอ้ย หอยหยาบๆร้อนครับ นานๆซอดแทรกมาทีไม่ว่ากันนะครับจังไรอย่างที่ผมบอก อ่านี่ครับ ชัวร์ครับ นี่แหละครับใครไม่กินผมกินนี่ครับหอยนี่ผมมักคักหอยนี่มักทุกอย่างทุกแนวครับเนาะ แต่ว่ามักหำครับ ผมว่านี่เห็นบ่ โอ้ไป เราจะนำถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ครับเนาะตั้งใจจริงจังก็จะให้ผลงานมันออกมาดีครับนะลองแวะเข้าไปดูอย่างที่ผมบอกย่างไกลเหลียกตาไปนั่นเดียวผมก็ดีใจแล้วครับเนาะ หอยครับ หอยเชอรี่โอ้ นี่ครับอ่าจะเป็นหอยนะครับเนาะ กินหอยแรงดีครับเนาะ อ่านี่ครับหนึ่งตัวครับโอ้ตัวใหญ่มีไข่ด้วยครับโอ้แมน จะเป็นหอยเชอรี่ครับเนาะ ไม่ใช่เชอรี่สีทองนะครับเชอรี่สีทองนู่นครับเนาะคุณแป๋วเขามีจำหน่ายครับเนาะใกล้หนองใหญ่บ้านเปียน้อยครับเนาะใช้บริการแกได้ครับเนาะเพื่อนกันมันดีครับผม โอ้ แต่ก็ร้อนเนาะ โอ้ย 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 ชั่นนาครับขออนุญาตวางกล้องเลยครับ นี่ครับอย่างน้อยๆผมได้หอยนะครับเนาะ หอยมีแต่ตัวใหญ่ๆครับเนาะ ไม่ใช่หำนะครับไม่ใช่หีโอ้โห ขออนุญาตหยาบโรนครับเนาะ โอ้ โอ้ เอาตดมาจีบพี่จีบน้องโอ้ยไอ้กันรอดเนาะ เป็นไงครับเนาะมุกจีบหญิงระดับขั้นเทพครับเอาตดไปจีบผู้สาวส้มได้มันเป็นหน่อยสุขสวัสดิ์ไอ้กันรอดเนาะ นี่ครับกินหอยแรงดีครับเนาะ ผมกินทั้งหอยกินทั้งหือ ครับ นี่ครับเนาะโอ้นี่ครับฤดูน้ำหลากครับเนาะเป็นไงเนาะทางบ้านผู้เจ้าเป็นไงเขางามบ่เนาะ ก็ไม่ไงเพิ่นบอกงำนะครับก็กล้วยไงเพิ่นบอกงำสวนครับเนาะโอ้อาจจะร้อนเนาะ โอ้ยเนาะคิดฮอดกันหรือเปล่าเนาะโอ้เป็นสาวน้อยไม่ได้เจอกันนะโอ้เป็นสาวน้อยติดลมครับโอ้มันจะอย่างนี้ต้องโทรเรียกวันชัยสไลออนแล้วครับเนาะโอ้มาดึงผลเขียนได้ ใช้บริการแกได้ครับเป็นรถสุขสวัสดิ์ที่เก่าครับเนาะอ้ายก็รอเนาะโอ้โอเคครับอีกสองหลังสุดท้ายจะได้จะโดนไหมมารุ้นมาเชียร์มาชมครับเนาะฝากติดตามและติดใจครับกดติดตามไม่ยากครับแค่กดครับว่าติดตามมันก็ดีใจแล้วครับเนาะโอ้นี่ครับนี่ครับหอยเชอรี่ครับโอ้นี่นี่ครับขอจะจับหอยครับโอ้จับหีโอ้โอ้จับครับโอ้จับหอยนี่ครับอ่าจนน้อยผมก็ได้หอยแล้วว่าอ่านี่ครับนี่ครับเก็บไปขายได้เลยครับหอยนี่สร้างรายได้จากคนในท้องถิ่นก็ได้ว่าได้นะครับนี่นี่แหละหอยเชอรี่ครับเนาะมีประโยชน์เหมือนกันเด้อไม่ใช่มีแต่โทษเด้อผู้สาวสำน้อยมันไม่กินแต่เขาเด้อเอามากินกับเขาก็ได้คือกันโอ้ยเป็นไดครับอ้ายก็รอเนาะครับโอ้หล่อนปะนะขออนุญาตวางกล้องครับมาคนเดียวคือเสียวซี้ซาดครับเนาะโอ้ทุนมันน้อยก็ค่อยเป็นค่อยไปเด้อผู้เจ้าโอ้เอาตดมาจีบพี่จีบน้องอ้ายก็รอเนาะอ่านี่ครับเหยื่อจะเป็นเหยื่อไส้เดือนดีนี้ผมบอกครับเสียบไปไม่ว่านะครับเนาะหาอยู่หากินไปผมคือเก่าแล้วเนาะไม่มาก็ไม่ได้กินอย่างที่ผมบอกก้าวขาออกมาจากบ้านมันต้องมีเงินเข้ากระเป๋าครับเนาะโอ้บ่อยากเว้าครับอยากเด้าอย่างเดียวชั่วโมงนี้นี่ครับหนึ่งตัวอืมแต่สุดท้ายท้ายสุดจะได้จะโดนมาลุ้นครับผมโอ้วันนี้ขอเปิดเผยชมหน้าตาครับความลับของราชการครับนะมีแต่รอซื้อรอสีมาแล้วโอ้ไอ้กันรอดเนาะโอ้เกมโอเวอร์ครับโอเคครับไม่โดนครับขออนุญาตนะครับนะโอ้ถ้าวาจาเออไม่สุภาพก็ไม่ว่ากันนะครับขอให้มาที่ผิดพลาดประการใดอย่างที่ผมบอกขออภัยมาณที่นี้ครับเนาะอ่ะไม่โดนครับไปโอเคครับวันนี้ครับอืมสรุปยอดประมาณการก็จะน่าจะได้ปลาดุกครับเนาะปลาดุก สามสี่ ตัวครับโอ้พอได้แก้พอได้กินครับได้หอยครับเนาะอย่างที่ผมบอกกินหอยแรงดีครับกินหีแรงครับผมเรียกสักหอยแล้วที่ผมเลยแรงดีไม่มีเท่าอ้ายกันร้อนเนาะ